สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโม Status แตะขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม ก็ตอนนี้เราอยู่กับหุ้น เชษนะครับผมเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเราจะมาอัปเดตหุ้น HANA นะครับผมคลิปนี้จะมีอยู่2ตัวนะครับผมก็ เชษเนี่ยเราเพิ่งเข้ามาดูกันนะครับผมเป็นหุ้นใหม่นะครับผมที่เข้ามาเนาะ สักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมนะก็มีการ เปิดแก็บนะครับผมจ้ำลงมาแล้วก็ขึ้นไปปิดแก็บเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันที่กราฟกันเลยนะครับผม เชษนะครับผม เขา น่าจะเป็นบริษัทแบบ ตามหนี้หรือเปล่านะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมนะ เราก็จะไม่เข้าไปตรง Fundamental เนาะ เดี๋ยวเรา เข้ามาดูกราฟกันนะครับ โอเค คือไม่รู้อะทวงหนี้ได้ไม่ได้ไม่รู้ <laughs> แต่ตรงนี้ บอกเลยว่าเสียวนะครับเนี่ยโอ้โหเปิดแก็บลงมาเนี่ยนะครับ จำลงมาแถวๆ2.55 บาทเนี่ยจำลงมาเนี่ย เปิดแก็บอย่างนี้คือมองหน้ากันไม่ติดเลยนะ ใจร้ายมากนะครับผมใจร้ายมาก คือผมก็เข้ามาทำแนวรับแนวต้านแล้วก็มาตีฟิโบรอแบบคร่าวๆมันจะแบบได้ กระชับขึ้นนะครับผมเนาะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราจะดูกัน2ตัว เสร็จแล้วปุ๊บลงมาแล้วก็มา พักฐานนะครับผมแล้วก็ขึ้นมาปิดแก็บได้บริเวณ2บาท25 ตัง2.55 บาทพอดีเนาะ ขึ้นมาปิดแก็บแล้วนะภารกิจแรกของเขาเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เปิดแก็บลงมาเคลียร์ของหมดเรียบร้อยแล้วดันขึ้นไปใหม่นะครับผมแล้วก็ย่อลงมาที่สำคัญนะครับผม ผมก็ได้ตีฟิโบแบบ projection นะครับผมนะ ก็จากจุดนี้ตีขึ้นมาแล้วก็ ลงมาจุดนี้ก็จะเห็นว่าแถวๆ 23% ของเส้นฟิโบเนี่ยนะครับผม 1.91 นะครับพอดีเป๊ะ ราคาเมื่อวันศุกร์ที่เขาเบรกขึ้นมาเนี่ยนะครับผมมาชนเส้นฟิโบพอดีเห็นไหม คือมัน มันไม่ใช่ว่ามันมาแล้วมันมาจอด ตรงนี้แบบไม่มีเหตุผลนะทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ล้วนแต่มีเหตุผลของมันเสมอ นะครับผมนะ แนวรับผมให้อยู่ที่บาท68แล้วก็บาท62นะครับผมสำหรับคนต้องการที่จะเข้านะครับผม ทำไมให้ตรงนี้เพราะว่า คือ หุ้นจะกลับตัวนะครับผมนะมันจะมีอยู่ 2-3 สัญญาณนะครับผมให้เราเนี่ย เอา อะไรเนี่ย ได้ติดตามกัน นั่นก็คือตรงนี้ RSI ของเชษเนี่ยมันยกโลนะครับผมนะหุ้นจะกลับตัวเนี่ยมันต้องทำ bullish divergence ซึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ยราคาของเขาไหลลงมานะครับผม เนี่ย เห็นไหมRSI มันยกโลนะครับผม นี่ก็คือ bullish divergence นะครับผม นะ แล้วตอนนี้เขาเด้ง1ย่อ2นะครับผม ถ้าเขาไม่ทำโลใหม่แสดงว่าเขาทำคลื่น1แล้ว ตรงนี้เป็นคลื่น1ย่อลงมา2นะครับ RSI ทำ bullish divergence ขึ้น1ย่อ2แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมมันมีความเป็นไปได้นะครับผมที่เชษเนี่ยจะกลับตัวนะครับผม ก็คือขึ้น1ย่อ2ขึ้น3แล้วก็ไปขึ้น4แล้วก็ไปขึ้น5แบบ impulse wave เลยก็เป็นได้นะครับ นะครับ สำหรับเชษ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับจุดตัดขาดทุนก็อยู่ที่ บาท68แล้วก็บาท62นะแล้วแต่ความเสี่ยงของเพื่อนๆที่จะรับได้แต่ผม เน้นชัวร์ ผมมองว่าบาท62เนี่ย ถ้ามันหลุดจริงๆแล้วค่อยออกนะครับผมนะ โอเคแนวต้านก็บาท91 2บาท9ตังค์ ตีเป็น2บาท10ตังค์เลยปัดตัวเลขกลมๆ2บาท24ตังค์2บาท38ตังค์ นะแล้วก็2บาท55ตังค์ ตามลำดับนะครับ นะ และยิ่งถ้าเขาขึ้นไปยืนบนเส้น ไปยืน เหนือ2บาท55ตังค์ได้เนี่ยนะครับผม นะเชษก็จะขึ้นไปทำขึ้น3นะครับ ขึ้น3แบบนี้ นะ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้เพื่อนๆก็ต้องดู fundamental ของเขาประกอบด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลบ Fibo ออกเลย จบงานของเขาแล้ว ก็คือมาดูรอบหน้าเนี่ยก็คือให้เข้าใจตรงกันว่าเนี่ย มันมาจากการตี Fibo projection นะครับผม นะ โอ้ยมองตรงนี้นะครับผมเนี่ย A B C นะครับผมเนี่ยทำ correction อีกนะครับผม correction flat อีกนะครับผม นะ A B C นะครับผม ก็มีความเป็นไปได้นะครับขึ้น3ของเขาเนี่ยอาจจะขึ้นแรง นะครับสำหรับเชดเนาะ สวยๆนะครับผม คือ correction flat ตรงนี้นะครับผมคือมองจากสายตาก็รู้เลยว่าเป็นในกลุ่มของ strong B นะครับผม นะ แรงแน่ๆครับอย่างนี้แรงแน่ๆ ถ้าขึ้น C ลงมาลึกนะครับ ก็ น่าจะเป็น irregular flat แทงไปเลยนะครับผม แทงเป็น irregular flat นะครับผมนะ ถ้าเป็น correction flat นะครับผมในกลุ่มของ strong B นะ ขึ้น3สวยแน่ๆนะครับผม นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผมสรุปเชษนะครับผมก็ จุดตัดขาดทุนนะครับผม แนวรับแรกนะอยู่ที่บาท68ตังค์นะครับผมจุดตัดขาดทุนเนี่ยอยู่ที่บาท62นะครับผม ส่วนแนวต้านบาท91 2บาท10ตังค์2บาท24 2บาท38แล้วก็2บาท55ตังค์นะครับผม ตามลำดับเนาะ แล้วค่อยขึ้นไปทำขึ้น3นะครับผมสำหรับเชดก็ประมาณนี้นะครับผม เขาขึ้นไปทำขึ้น1แล้วก็ย่อลงมาขึ้น2แบบcorrection flat นะครับผมในกลุ่มของ Strong B ผมแทงเป็น irregular flat นะครับผม นะ สำหรับ เชดนั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับอาทิตย์หน้านะครับผมเพื่อนๆอาจจะแบบตามอยู่กำลังคุกุ่นอยู่นะครับผมก็อยากให้ผมอัปเดตเชดต่อก็สามารถโพสต์ใต้คลิปได้นะครับผมนะเดี๋ยวผมอาทิตย์หน้าสุดสัปดาห์อาทิตย์หน้าเนี่ย ก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อนะครับผมนะสำหรับใครอยากติดตามเชดนะครับ โอเค ไปต่อกันที่HANA มาที่HANAนะครับผม ซูมเข้ามา โอ้โหคราวที่แล้วผมบอกว่าเนี่ยเขาจบคลื่น5นะเขาจบคลื่น5แล้วนะ แต่เป็นคลื่น5แบบ failure นะครับผม เพราะฉะนั้น จังหวะย่อลงมา มันต้องเป็น correction นะครับ A B C นะ คือผมมองว่าเฮ้ยน่าจะมาจบแถวๆ 52.75 หรือ 48.75 นี่แหละนะครับผม คุณพระ 45 ยังเอาไม่อยู่เลย โอ้โห ลงมาแรงเกินนะครับผม คือ อย่าลืมนะ คือ HANA เนี่ยนะครับผม มันน่าจะมีข่าวดีนะ ไม่ว่าจะเป็นrestocking นะครับผมของกลุ่มลูกค้าของเขา หรือแม้กระทั่งข่าวล่าสุดเนี่ย คือนายกของเราเนี่ยนะครับผม เขามีการไปดีลMicrosoft เนาะ นะครับแล้วก็ Google นะครับผมเข้ามา ลงทุนในประเทศเรานะครับผมซึ่งหุ้นที่ น่าจะได้ประโยชน์เนี่ยก็พวก กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นี่แหละ KCE HANA Delta นะครับผมซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเนี่ยมันถึงไหลลงมาได้แรงขนาดนี้นะครับผมนะ อาจจะมีข่าวอย่างอื่นแหละนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่ได้ตาม fundamental ของเขาสักเท่าไหร่นะครับผมนะ ลงมาแรงจริงๆนะครับผม แต่ถึงยังไงเขาก็เข้ามาในเขต oversold แล้วนะ อาจจะมีเด้งแหละนะครับผมก็ หวังว่าน่าจะจบขึ้น C แล้ว A B C นะครับผมนะ น่าจะจบขึ้น C แล้วแหละนะครับผม แล้วก็ขึ้นไปทำขึ้น 1 ขึ้น 2 ขึ้น 3 ขึ้น 4 ขึ้น 5 ใน cycle ใหม่ซะนะครับผมสลับ HANA เนาะ โอ้โห ลงมาซะแรงเลย ก็ ยังเหลืออีกหนึ่งแนวรับนะครับผมแถวๆ40 บาท ถ้าเขาจะย่อลงมาจริงๆนะครับ สำหรับ HANA เนาะ แนวรับอีกแนวรับหนึ่ง แต่ผมว่าขึ้นไปเถอะนะ 1 2 3 4 5 ขึ้นไปได้แล้วแหละนะครับผม ก็เขาย่อลงมา A B C เนี่ยมันน่าจะจบแล้วมันน่าจะเคลียร์แล้วนะครับผมนี่ก็เข้าเขต oversold เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็น่าจะมีเด้งให้เห็นบ้างนะครับผมสำหรับ HANA เนาะ บวกกับ ตลาดเนี่ยนะครับผมเหมือนจะกลับมาสีเขียวขจี แล้วนะครับผมนะ หลังจาก 3-4 วันหลังมาเนี่ยนะครับผมแต่ มีข่าว อาทิตย์หน้าจะนัดกันหยุดเทรดนี่ใช่ไหม <laughs> ไม่รู้ว่าจะยังหยุดเทรดกันอยู่หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าตลาดเนี่ยมันมีการ กลับตัวแล้วนะครับผมนะ ตั้งแต่วันพุธพฤหัสศุกร์พฤหัสศุกร์เนี่ย ก็ปิดเขียว นะครับผม ทั้ง2วันเลยนะ วันพุธเนี่ย บวกสวยๆเลยนะครับผมนะสำหรับ SET Index บ้านเรานะครับผมอ่ะ ก็รอ MACD นะครับผมตัดเส้นสัญญาณซึ่งตอนนี้เขายังไม่ตัดนะ ยังถ่างอยู่นะครับผม แต่ RSI เนี่ย ก็ <coughs> พ้นเขต oversold ขึ้นมาแล้วนะครับผมก็หวังว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยHANA จะกลับตัวสักทีนะครับผมเนาะ <coughs> โอเค นะครับผมสรุป HANA ก็ยังเหลืออีกแนวรับหนึ่งนะครับผมซึ่งผมไม่อยากให้เขาลงมาเลยนะครับแถวๆ40 บาทเนาะ แนวต้านก็เป็น 45 บาท 46 บาท 25 48 บาท 75 แล้วก็ 52 บาท 75 นะครับผม หวังว่า <coughs> ข่าวที่นายกของเราเนี่ยนะครับผมไปดิว ซึ่ง <coughs> ข่าวที่ออกมาเนี่ยดิวสำเร็จด้วยนะ นะครับผม Microsoft กับ Google เนี่ยนะครับผม จะมาลงทุนในประเทศเรานะครับผมซึ่ง หุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย น่าจะได้ประโยชน์แน่นอนนะครับผมนะ ในเวลาถัดไปนะครับผม ผมมองว่าเขาที่เขาย่อลงมาเนี่ยเขาแค่ย่อลงมาจบรอบเฉยๆนะครับผม นะถ้าลงมาทำ correction A B C เนี่ย ลงมา A B C นะครับผมแล้วก็รอขึ้นไป cycle ใหม่นะครับสำหรับ HANA ก็หวังว่า ผมจะแทงถูกนะครับนะในรอบนี้นะครับผม ก็แกะกันมาโอ้ยาวนานมากเลยนะครับผมตั้งแต่คราวที่แล้วผมมองว่าเฮ้ย มันจบขึ้น5แล้ว ขึ้น5แบบ failure เนี่ยมันจบเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ลงมา A B C จริงๆนะครับแต่ C เนี่ยมันลงมาลึก กว่าที่ผมคาดไว้แค่นั้นเอง <laughs> นะครับ โอเค สิ่งที่ผมกำลังพูดคุยและก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ผมไม่ได้ชี้นำหรือแนะนำเพื่อนนั้นซื้อขายหุ้น2ตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผมก็ขอความกรุณาและก็กราบวิงวอนช่วยกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์กำลังใจให้ด้วยนะครับก็HANA ถ้าอยากให้ผมอัปเดตต่อก็ พิมพ์ชื่อลงใต้คลิปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวกลับมาอัปเดตให้อีกHANAว่ากลับตัวไหมหรือว่ายังไงนะครับผมเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ